มาแล้วกับวัฒนกรรม AI ทั่วโลกที่ต้องยอมรับและใช้งานกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเทรนด์หรือยุคของ AI นั่นเอง แล้วก็ยุคของ robot ก็กำลังใกล้มาแล้ว คือผมมองว่านะครับ อนาคตเนี่ยอาจจะมีเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับหุ่นยนต์นะ แอดว่ามันน่าสนใจมาก ๆ เลย ในอนาคตที่เทรนด์เริ่มเป็น AI ใช่ไหม หลังจากที่ปรับเปลี่ยนจาก AI แล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่เทรนด์ของหุ่นยนต์ และหุ่นยนต์เนี่ยก็จะเป็นวัฒนกรรมที่ประสานรวมระหว่างตัว AI กับสมองกลนะกับตัวหุ่นยนต์ครับ ซึ่งก็จะทำให้น่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆออกมาครับ อย่างตัวเหรียญที่ขับเคลื่อนนะครับ โดยใช้ตัวหุ่นยนต์เนี่ยแล้วก็ใช้โทเค็นเป็นตัวจ่ายค่าธรรมเนียมต่างๆนะสำหรับตัวแพลตฟอร์มนี้นะครับ มีความน่าสนใจตรงไหนครับ ก็คือแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มสำหรับตัว run node นะ ซึ่งเราสามารถทำการซื้อ node ผ่านตัว dashboard ภายในของตัวโปรเจกต์นี้ได้เลย วิธีการรับรายได้นะครับ ก็step แรกก็จะมีการอ้างสิทธิ์นะครับ มีเรื่องของตัวดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็จะมีตัวการซื้อเพื่อเปลี่ยนนะครับ มาขุดเหรียญแล้วก็สามารถรับเหรียญนะครับ เมื่อเพื่อนสมัครเป็น AirDrop กลับไป นั่นเอง แล้วก็สามารถดูข่าวสารนะครับได้ผ่านที่ X นะครับ หรือ Discord เลย ก็มี guidebook นะครับ ที่เป็นตัวส่วนของ Overview ที่เป็นภาพรวมของโปรเจกต์สามารถอ่านกระดาษขาวเพิ่มเติมได้เลยนะครับ White Paper เนี่ยก็จะมีรายละเอียดของโปรเจกต์ต่างๆครับ เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานของ Dashboard กันครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียด node นะ นี่ครับ มีการขุดบอกอยู่เท่าไหร่ครับจำนวน เราสามารถทำการซื้อได้จากตรงนี้เลยครับ ก็เลือก chain ที่เราต้องการครับ เลือกเหรียญโทเค็น ถ้าเราซื้อตั้งแต่ 5 ขึ้นไปเนี่ย มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ลดลงไปอีกครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากรับความเสี่ยงสูงครับ ก็เอา 1 node ก่อนก็ได้ครับ เป็นการ test test ไปเลยนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบอก network ครับ ที่รันผ่านอะไรก็คือตัว Chrome นะ เชื่อมต่อกระเป๋า wallet ให้เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะมีรายละเอียดเป็นกราฟนะครับ ให้ดูว่าแรงขุดแต่ละวันประมาณเท่าไหร่หรือยังไงครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว IP ครับที่มีการรัน node ขุดอยู่นั่นเอง ในส่วนนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของตัว NFT ครับที่เราเนี่ยสามารถทำการซื้อได้เหมือนกันครับ ก็เลือก chain เหมือนกันครับ เลือกเหรียญที่ต้องการโทเค็นแล้วหลังจากนั้นก็กดซื้อเลือกได้เลยว่าต้องการกี่จำนวน NFT ครับ ตัว NFT เนี่ยก็จะได้คูณ 2 นะครับ เป็น Double Speed Bonus แล้วก็มี 100%นะครับฟรีตัวนี้ครับ TGE ก็คือเราสามารถซื้อเพื่อรับพวก AirDrop หรือว่าเพิ่มค่าการขุดได้นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจัดสรรประมาณเท่าไหร่ในสำหรับงบนี้ที่เสี่ยงได้นะ แล้วก็จะมีตัว referral นะครับที่แอดเดี๋ยวจะแปะเอาไว้ใต้ description ให้นะครับ สนใจก็สามารถกดคลิกไปได้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัว โปรแกรมกิจกรรมนะครับอีเวนท์ที่เราสามารถเข้าร่วมเพื่อรับคะแนนสะสมแล้วก็จะได้รับเป็น point นะครับกลับไปแล้วก็จะมีพวกเป็นรางวัลนี่นะครับต่างๆนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะครับแล้วก็ชื่นชอบก็สามารถที่จะเข้ามาดูแล้วก็ศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนกันได้เลยนะครับตอนนี้ทาง x w e r ได้มี AI Agent ที่โดดเด่นที่เราสามารถทำการขุดได้ครับโดยที่เราเนี่ยสามารถเอาตัวละครนะครับเจ้าตุ๊กตุ่นสุดน่ารักตัวนี้เนี่ย ที่จะมีกำลังขุดอยู่ครับแล้วก็นำไปทำการขุดครับโดยที่เราเนี่ยสามารถดูได้จะมีรายละเอียดทั้งหมดตามนี้เลยครับซึ่งพอเราเลือกได้แล้วใช่ไหมครับว่าเอ้ยมี AI ตัวไหนที่เราอยากจะทำการเข้าไปขุดเหรียญเราก็คลิกนะครับหลังจากนั้นก็ซื้อกำลังขุดได้เลยครับการซื้อกำลังขุดก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยต้องการซื้อแบบไหนถ้าซื้อเต็มเนี่ยก็อยู่ที่ 300x นะครับเวอร์แล้วก็กดซื้อได้เลยครับผมวิธีการซื้อนะครับก็ให้เราเนี่ยเข้ามาที่ด้านหลังตรงนี้ครับก็ทำการกดซื้อได้เลยแต่ว่าเราจะต้องเติมเหรียญก่อนนะครับ300เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ21เหรียญเองนะไม่เยอะเลยสำหรับใครที่สนใจและอยากขุดนะครับก็สามารถเข้ามาซื้อกำลังขุดแล้วนำไปปล่อยขุดกันได้เลย